สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่องเสาหลักคางุระแดนซ์นะครับ แล้วตอนนี้กับอยู่เกม Minecraft ออกเสียงคล้ายๆออกเสียงคล้ายๆ Minecraft เลยเนี่ย โอ้โห ออกเสียงคล้ายๆ Minecraft ตอนนี้อยู่กับ map นะครับ เป็น map ที่ เรานะครับ จะเล่นแบบตามใจได้เลยอะนี่เป็น map ที่มีบ้านสวยมาก แล้วก็จะมีนี่ด้วย นี่เขายกสถานที่หายากให้เป็นสถานที่มาไว้ตรงนี้เลย มันคือคฤหาสน์ผีสิง มันก็จะมีอย่างอื่นอีกนะ มีนี่ด้วยนะ temple อะ tem tem temple temple อะ temple อะ ไปงั้นเราจะขี่ม้ากันนะครับ ไปส่ง เราจะขี่ม้าทัวร์กันนะ ขี่ม้าทัวร์ ทัวร์ก่อน ทัวร์ก่อน อูม้าตัวนี้เร็วมากเลยอ่ะอ้าวจะนั่งรถไฟไหมอ่ะ เออเอามาไป มา มาเร็ว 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 มาเร็วพุทธ โอ้ เร็ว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  มันจะมีจริงๆมันมีรางนะฟึบโอ้โห เอ้ยมามาอย่าหยุดสิ หยุดไหมอะ อ๋อ มันติด อ๋อต้องจะทุบพื้นทำไมอะ เอาเราจะรางนี่มันอะไรเนี่ย เราจะต้องไปตรงปราสาทนะ มันเป็นจุดแรกนะ เราต้องเริ่มต้น นี่คือมันเป็นเล็กอะมันไม่ใช่เมืองอะมันแบบปราสาทเล็กอะเป็นมันมันแบบที่พำนักของพระราชาแบบอย่างนั้นอะพระราชาเจ้าหญิงอะไรอย่างนั้นนะเอ้ย เปรียบเทียบได้ถูกดีจริงๆ เออ ฟุบแล้วมันก็จะมีแบบแดะแดะแดะมันก็มีกรงอยู่อะอ่า แล้วก็จะมีจุดปราสาทนะครับ นั้นกำแพงเมือง กำแพงเมืองก็จะเป็นกำแพงแบบนี้นะ ซึ่งมันตั้งอยู่บนภูเขานะ <coughs> มันตั้งอยู่บนภูเขานะครับ แบบ อันเนี้ยนางตั้งอยู่บนภูเขา อืม แล้วอย่างนะครับ คือคือคือสถานที่มันตรงนี้นะมันไม่ได้มีดีแค่ปราสาทอย่างเดียวนะครับ มันมีดีตรงสิ่งก่อสร้างของเขานะครับ อู้เมื่อกี้อะไรมันดำๆอะมันมืดไปชั่วขณะนึงเลย เอ้ยจ้า พาม้าไปเก็บในคอกก่อน คอกม้าเหรอเขาเรียกว่าคอกม้าป่ะ อุ้ย ตกใจหมดเลย หาก่อนหาคอกหาหาคอกม้าก่อน หาประตูคอกม้าก่อน หืม ประตูนี่หายากเหมือนกันนะ เพราะมันมีแต่บ้านเนี่ย เอือเอื้อติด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  เนี่ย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  รอก่อนนะแป๊บหนึ่ง ระหว่างนั้นเราก็จะหาแต่ หาไม่เจอหายังไงก็หาไม่เจอ มันมีคอกม้าอยู่ มันมีคอกอยู่อะมันเป็นคอกสัตว์อะคอกสัตว์แต่ละคอกอะที่มันก็มีเลี้ยง มันก็จะเขาเขาก็จะเลี้ยงอะไรบ้างอะเนี่ยเนี่ยเนี่ย เดี๋ยวเหาะเดี๋ยวเหาะไปให้ดูนะเดี๋ยวจะเหาะไปให้ดู เฮ้ยแล้วม้ามันจะไปกินอะไรอะ เฮ้ยม้า ตรงนี้ไงเนี่ยเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยเขตตรงเนี้ย แล้วม้าเราอยู่ไกลจากตรงเขตนู้นมากเลยเขตที่มีล้อมรอบอยู่อะน่าจะเป็นแบบแยกนะเขาน่าจะไม่ให้โอ้มีแตงโมด้วย เอ้ยไปทางนั้นกัน นี่ไงได้แล้วประตูเข้า เอ้าโฆษณา โฆษณาเหรอครับเนี่ย โฆษณาเกลียดโฆษณาจริงๆเลย นี่ไงคอกคอกแต่ละคอก เอ้าจะเก็บไข่มาเพื่ออะไรอ่ะ เฮ้ย โอ้โหจะเอาไข่มาเพื่อเหรอครับ นี่ไงคอกม้าของผมมันเป็นคอกแรกเลย ไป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 ม้าไป ไปไป ปุ๊บ ไป แล้วเก็บไข่ไว้นี่นี่ด้วย เก็บเชือก เก็บเชือกไว้ทำตัวดีๆนะม้า ไปเราเราจะพาไปดูตรงอื่นๆบ้างนะ ปั๊บอุ้ย เอ้ยจะปิดประตูใส่แล้วไหมอ๋อ แล้วแล้วก็บินไป มันไม่ได้มีดีตรงนี้ตรงเดียวเว้ย พาไปดูตรงอื่นก่อนนะ นี่ก็เป็นแค่ไบโอมธรรมดา ไบโอมอุ้ยเดี๋ยวได้ได้แล้ว ดิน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 เฮ้ย อะ มันเป็นไปไม่ได้ดินจากไบโอมสวมใครมาวางไว้ ดินจากไบโอมสวมแล้วก็ผสมมาจากไบโอมนี้ มาด้วยกันก็จะเป็นแบบนี้มันเป็นยังไงมันเป็นยังไง ก็จะประมาณนี้โอ้โหแล้วหาไม่เจอตอนนั้นอะไป นี่ไงเจอแล้ว โอ้โหเจอแล้วเราจะบอกความลับของที่นี่ให้นะครับเราจะจะไม่บอกความลับต้อง ต้องไม่ มันมีทางลับด้วย มีทางลับด้วยนะเนี่ย ตรงนี้มีทางลับอยู่ ปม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 แล้วทางนี้จะบีนี่มีอะไรอ่ะ อ๋อมีห้องสีชมพู อ้าว ไป The End ได้อันนี้เขาบอกว่าไปดีอันตรงนี้ประตูนี้ไป The End ส่วน ตรงนี้ล่ะ ถ้าเป็นตรงนี้ล่ะ ดูสิ เราเราไม่เคยไปตรงนี้ ประตู Nether ป่ะ เข้าไปไป เข้าไป จุดประตู Nether ไป ประตู Nether เหรอ เราไม่อยากเข้าอ่ะ ไม่อยากหลงทาง แต่ถ้าผมจะทำเพื่อท่านผู้ชมก็ทำไป เข้าไปเลยเข้าไปโลกดีแล้วอ่ะ เฮ้ย นี่ Nether เขาเปลี่ยน texture แล้วเหรอ Nether มีบันไดด้วย อ๋อ มันเป็นประตู warp มาที่อื่นด้วย เป็นบ้าน เดี๋ยวนะ นี่มันบ้านของพระราชทูตหรือเปล่าเนี่ย น่าจะพระราชทูตเลี้ยง golem ไว้เนี่ย อันนี้นี่ห้องอะไรอ่ะ ห้องลับเหรอ ห้องลับอะไรอ่ะ ห้องลับไปไหนอ่ะ ไปไหนเนี่ยห้องลับ เฮ้ย นี่ห้องอะไรอ่ะ ห้องบันไดเหรอ เฮ้ย เฮ้ย เอาจริงนะ เป็นแบบนี้เหรอ เฮ้ย มีหลายทางด้วย เฮ้ย มันคืออะไรกันครับเนี่ย what what มันคืออะไรอ่ะ แล้วข้างบนก็มีอีกเหรอ อ๋อ มันเป็นนี่เอง มันเป็นปราสาท Nether ว้าย เอ้ยทำไมมันเป็นในนี้ มันเป็นยังไง มันเป็นยังไง ไปตรงอื่นกันดีกว่า อาจจะลึกลับกว่านี้นะตรงอื่นเนี่ย เฮ้ย อะไรอะเฮ้ย What the fuck? Dude, what the week? I defeated this. โอ้โหย เอ้า อ๋อ สั่งบะ อ๋อ เป็นบ้านใน Nether เฮ้ยไม่ใช่ดิใช่ปะเออสบ้านบ้านใน Nether นั่นแหละ มันเป็นบ้าน โอ้ทำบันไดเขาแตกเยอะแล้วก็ซ่อมให้เขาดิ แล้วก็ต้องซ่อมให้เขาหน่อย ต้องซ่อมให้เขาหน่อยดิ ซ่อม ปุ๊บ อ่ะ ได้แล้ว <laughs> บ้านใน Nether ในบ้านเว้ย Nether ในบ้าน โอ้โห สุดจัดประหลัดบอกประหลัดขอบอกว่าสุดจัดสุดยอด มีหมู สุดยอดเลยอ่ะโห มีแบบตรงเนี้ยโห แบบโอ้ เนี่ย เนี่ย Nether เฮ้ย Nether มี golem ด้วยเหรอ เอาจริงๆ สุดเกิน คนสร้าง map แบบสุดยอดมากเลยอ่ะโห เป็นไง บ้านใน Nether ก็มาโผล่ตรงจุดบ้านใน Nether ตอนแรกเราก็นึกว่ามันเป็นประตูมิติพิเศษที่มันต้องใช้คำสั่ง แต่เนี่ยมันไม่ใช่ เล่นซะหลอกได้เลยนะเนี่ย หลอกเพื่อนได้ว่านี่คือบ้านเราอะไรแบบเนี้ย <laughs> หลอกได้หลอกได้อยู่หลอกได้อยู่ยังพอได้อยู่ โอ้โหสุดยอดเลย พอดูข้างนอกเนี่ยมันก็เป็นแบบปกตินี่มันก็แบบปกติอ้าวเผลอทุบกระจกทำไมวะ ทำไมเผลอทุบของเขาเนี่ย เดี๋ยวเขามาว่า เอ้ย ไป กลับกลับ กลับโลกกันดีกว่ากลับโลกกัน กลับโลกกัน โลกปกติ อ้าว โผล่มาที่บ้านนักตกแต่งเหรอ โผล่มาที่บ้านใครเนี่ยบ้านใต้ดินนี่วะมันเป็นบ้านอะไรอะ เฮ้ยมีบันไดด้วยเหรอ อะไรดี มีบันไดด้วยเป็นบ้านใต้ภูเขาอะทุกคนสุดยอดเลย เป็นบ้านใต้ภูเขา เนี่ยเป็นด้านใต้ภูเขาที่มันต้องขึ้นปุ๊บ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 โอ้โหใช้ความเร็วสุดยอดเลย ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ นำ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  และเราเรานะครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูอะไรสักอย่างมันคือพีระมิด พีระมิดนั่นเองมันคือพีระมิดอะไรก็ไม่รู้นะ มันเป็นพีระมิดแบบมีรูด้วยอ่ะมีรูให้ดูด้วยเป็นรูแบบรูอะไรอ่ะรูให้ดูอ่ะผมไม่ได้ทุบนะแล้วมันเป็นอะไรเนี่ย มีประตูด้วยนี่เดี๋ยวนะแป๊บนึงหาประตูก่อนนี่ไงประตูโอ้โหไฟไฟไม่ลามด้วยนะสงสัยมันไม่ใช่วัตถุไวไฟ นี่ เราจะเข้าไปในพีระมิดกันนั่นไงแต่ทำไมลักษณะมันเหมือนเจดีย์อะนะมันลักษณะมันเหมือนเดี๋ยวนะเขาบอกมันมันมีชั้นล่างด้วยเนี่ย ห้องอะไรอะห้องอะไรอะ เฮ้ยมีชั้นล่างด้วยเอาเรื่องว่ะ <laughs> มีชั้นล่างด้วยเว้ย ไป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  เห็นว่ามีประตูอีกอันหนึ่งอุ้ยตกใจหมดนึกว่าจะทุบแล้ว อู้ชั้นล่างนี่อะไรอ่ะชั้นชั้นอีกชั้นหนึ่งเหรอ เอ้ยชั้นล่างชั้นล่างของชั้นล่างอีกที อะไรเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเอ้าโฆษณาเว้ย โอ้ โฆษณามาบ่อยต้องปิดเน็ตป่ะเนี่ย แต่อย่างน้อยเกมนี้ก็โอ้ นี่นี่นี่โอ้โหสุดยอดเลยสุดจัดประหลัดบอก ประหลัดขอขนาดประหลัดยาลาออกยังบอกว่าสุดจัดนะครับ เนี่ยเนี่ยเดี๋ยวปั๊บแล้วขึ้นไปขึ้นไปอีก ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป แล้วจะขึ้นไปอีกนะมันจะมีบันไดอยู่ อันนี้เป็นชั้นสุดท้ายแล้วนะ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ อ่ามาแล้วชั้นสุดท้ายแล้วเนี่ยทำไมมันขึ้นไวจังเลย เฮ้ยเราจะดูตรงนี้ดีกว่ามันเหมือนเป็นแบบหน้าต่างเลยเนาะ โย่ วิว วิวมีสะพานอยู่ตรงนี้ด้วยโหสุดยอดเลย ไปไปไปกลับไปที่เดิม แล้วเราจะพาไปดูสิ่งมหัศจรรย์ของที่นี่กันนะครับ นะครับ เรามาดูแลนด์มาร์ค แล้วมันจะดูไฮไลท์กันนะ แต่เรายังไม่ให้ไฮไลท์ เราจะดูกันนะ ไม่ใช่ไฮไลท์สิ แต่มันเป็น ระดับที่สุดยอดมากๆ นี่ อันนี้เราพาไปดูแล้วใช่ไหม <laughs> Ender Ender Duck Ender Dragon ไม่ใช่ดิ ไม่แน่ เนี่ย ปราสาทของ guardian โอ้โห เนี่ย ปราสาท guardian ยกมาไว้บนดินเลย ถ้ามันถ้ามันหายากนักในน้ำ ก็ยกมาไว้บนดินเลย อืม ไอ้ตรงนี้น่าจะเป็น biome สวรรณายกมาไว้ใน biome สวรรณา เนี่ยเนี่ยเนี่ยอันนี้มันหาย บางคนก็คือเพิ่งเล่น บางคนก็คิดว่าในนี้หายากใช่ไหมแบบถ้ามันจะอยู่ในทะเลทรายใช่ไหมก็ยกมาใน biome สวรรณานี่เลย <laughs> โอ้โห ใหญ่กว่าอันนู้นอีกนะเว้ย ใหญ่กว่าอันนู้นอีก โอ้โห ใหญ่กว่าอันนู้นอีก สงสัยมันเขาได้ปรับให้ดีขึ้นมั้ง แถมนี้มันยังมีบันไดด้วย ตรงนู้นน่ะเนี่ยเนี่ยตรงนี้มีบันไดอ่ะ บันไดเออ temple โห เถา ถ้าเถาวัลย์จะเยอะขนาดนี้ โอ้โห บอกเลยว่า มันกี่ปีครับเนี่ย <laughs> โห โอ้โห สูงหรือเปล่าเนี่ย ไม่สูงไหม นี่มันเป็น temple temple แล้วเข้าไปใน temple ได้แต่เราคงจะไม่เข้าหรอกนะ เพราะมันแบบ เถาวัลย์เยอะมากกลัวหลงทาง ก็มีนี่ มันคืออะไรนะ มันคืออะไร สิ่งก่อสร้างสุดมหัศจรรย์ของไมของของเกมนี้ มันก็คือ ศาลพิพากษาเก่าหรือผมจะบอกว่ามันคืออะไรอะ ศาลโรมันเหรอมาเลยอะไรปราสาทโรมันเรียกไม่ถูกอะ เรียกไม่ถูกว่าคืออะไรอะถ้ามันช่วยคอมเมนต์ด้วยนะครับว่ามันคืออะไรอะมันคืออะไรอะอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ เออลืมไปอีกอันหนึ่ง นี่ บ้านในภูเขาอีกแล้วในครั้งนี้สวยกว่านู้นอ่ะแต่นู้นลึกลับกว่า แต่เรานะครับจะพาไปดูสิ่งอย่างหนึ่งนะครับที่มันจะทำให้คุณนะ รู้เลยว่ามันนะครับ ไม่ได้หาง่ายนะครับคือไม่ได้หาง่าย คือไม่ได้หาง่ายกว่าไอ้นี่เลยอะ ไม่ได้หาง่ายกว่า temple เลยอะ บางคนก็เจอบางคนก็ไม่เจอครับบางคนก็ไม่เคยเจอบางคนก็เคยเจอ สิ่งนั้นก็คือคฤหาสน์ผีสิงนั่นเอง คฤหาสน์ขนาดใหญ่ใจแทบจะวายเพราะมี monster เยอะมากเลยอ่ะ <sighs> มี monster เยอะมากเลยในเนี้ย ถ้าเราเจอในป่าปกติมันจะมี monster เยอะมาก แบบเป็นจุดศูนย์รวม monster เลยก็ได้ได้อะนะ เดี๋ยวคลิปนี้ ขอฝากไว้ก่อนละครับ บาย